สวัสดีค่ะ Money Issue ใน episode นี้นะคะ เราอยู่กันที่ฮ่องกงค่ะ ถามว่าเรามาทำอะไรกันที่ฮ่องกงนะคะ ต้องบอกว่าหลักๆเนี่ยระดามาทำข่าวค่ะ เข้าร่วมงานประชุมที่ชื่อว่า Global Financial Leader Investment Summit ซึ่งก็จัดโดยธนาคารกลางของฮ่องกงนะคะ งานนี้เนี่ยก็จะเป็นการรวมตัวกันของเหล่าผู้บริหารของสถาบันการเงินชั้นนำของโลกนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นทางภาคธนาคารบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆนะคะ private equity VC ตลอดจน hedge fund ต่างๆ ก็จะมารวมตัวกันที่งานนี้นะคะ การจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีความท้าทายท่ามกลางความตึงเครียดของภูมิรัฐศาสตร์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนด้วย สำหรับฮ่องกงเนี่ยก็เผชิญความท้าทายในปีที่แล้วนะคะ ที่เขาเนี่ยได้สูญเสียตำแหน่งทางด้านการเงินศูนย์กลางทางการเงินเนี่ยให้กับทางสิงคโปร์ไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยฮ่องกงเขาก็รู้ตัวอยู่แล้วแหละเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีความ active ในเรื่องของการดึงดูดให้ตัวเองเนี่ยกลับมาน่าสนใจแล้วก็มีเสน่ห์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาชูจุดขายหนักมากในการที่จะเป็นประตูในการเชื่อมต่อไปสู่จีนแผ่นดินใหญ่นั่นเองค่ะ ดังนั้นในการจัดงานประชุมครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่ามีความสำคัญกับฮ่องกงเป็นอย่างมากนะคะ ที่จะเรียกความเชื่อมั่นจากนักลงทุนกลับคืนมา ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้นะคะ เราก็จะไปติดตามกันนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ยทิศทางของเศรษฐกิจจีนเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็ฮ่องกงเนี่ยจะใช้วิธีไหนในการดึงดูดการลงทุนเนี่ยให้เข้ากลับมาในประเทศอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางกันไปที่งานค่ะ ซึ่งเขาก็จัดที่โรงแรม Four Seasons อยู่ตรง Finance Street นะคะ ในปีนี้เนี่ยก็มีบุคคลระดับโลกเนี่ยมาเป็น Panelist เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็น CEO ของ Deutsche Bank UBS Group Morgan Stanley หรือว่าจะเป็น Bridgewater นะคะ ซึ่งเป็นกองทุน Hedge Fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลก รวมถึงยังมีบุคคลชั้นนำในวงการการเงินอีกมากมายมาร่วมด้วยค่ะ ก็จะมี 2 Key Man ที่มาอัปเดต คนแรกก็จะเป็นคุณจอห์นลี ผู้นำสูงสุดคนใหม่ของฮ่องกง ซึ่งขึ้นมาดำรงตำแหน่งเมื่อปี 2565 ที่ผ่านมานี้เองนะคะ ที่เขาเนี่ยจะมาเล่าถึงศักยภาพของฮ่องกงโดยรวมในการเป็นศูนย์กลางทางการเงินชั้นนำของโลก ส่วนอีกคนเนี่ยก็จะเป็นคุณพอลชานนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของฮ่องกง ที่จะมาฉายภาพให้เราเห็นถึงพัฒนาการของตลาดทุน และทิศทางของเศรษฐกิจโดยรวมนั่นเองค่ะ อย่างธีมในปีนี้นะคะ อย่างที่ได้เล่าไปว่าก็จะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตกับความซับซ้อนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาเศรษฐกิจโลกที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ หรือว่าการค้าระหว่างประเทศที่มีความกดดันนะคะ ซึ่งแม้ว่าฮ่องกงเองเนี่ยที่ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีเศรษฐกิจเสรีแล้วก็เปิดกว้างเนี่ยก็แทบจะไม่รอดจากปัญหาเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าการที่ฮ่องกงเนี่ยเขาอยู่แบบ1ประเทศ2ระบบ เขาก็เลยมองว่าตรงนี้แหละที่มันเป็นจุดแข็งที่ทำให้เขาแตกต่าง แล้วเขาก็มองว่าตัวเองเนี่ยเป็นประตูสู่แผ่นดินใหญ่นะคะ ก็คือจีนแผ่นดินใหญ่แล้วก็ตลาดโลก เรียกว่าเป็นท่อส่งเงินทุนระหว่างฮ่องกง จีน แล้วก็ตลาดโลกโดยรวมนั่นเองค่ะ ศักยภาพโดยรวมของฮ่องกงนะคะ ตลาดหุ้นอย่าง HKEX หรือว่าฮ่องกง Stock Exchange เนี่ยถือว่าใหญ่เป็นอันดับ 7 ของโลกเลยทีเดียว ด้วย Market Cap สูงกว่า 4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีจำนวนบริษัทที่มาจดทะเบียนมากกว่า 2,600 บริษัทเลยทีเดียวค่ะ และ 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหุ้น IPO ที่มาระดมทุนนะคะ ที่มูลค่าเนี่ยสูงเกือบ 85,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเราดูจากภาพรวมแล้วเนี่ยฮ่องกงก็ยังถือว่าเป็นศูนย์กลางของ Hedge Fund ของเอเชีย แล้วก็ศูนย์กลาง Private Equity ที่ใหญ่อันดับ 2 ของภูมิภาคนะคะ นอกจากนี้เนี่ยฮ่องกงก็ยังเป็นศูนย์กลางที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียสำหรับ Green Bond และ Sustainable Bond นะคะ ที่ครองสัดส่วนตลาดถึง 35% เลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญฮ่องกงเขาก็มีการเน้นเรื่องของ Family Office หรือว่าสำนักครอบครัวนะคะ ที่เขาตั้งเป้าว่าจะต้องดึงดูดมหาเศรษฐีจากทั่วโลกเนี่ยอย่างน้อย 200 แห่ง ให้มาจัดตั้งหรือว่าขยายธุรกิจภายในฮ่องกงภายในปี 2568 ให้ได้ค่ะ และอีกส่วนที่เขาโฟกัสนะคะก็คือ Greater Bay Area ค่ะ พื้นที่เศรษฐกิจใหม่กวางตุ้งฮ่องกงมาเก๊านะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีการผลักดันเป็นพิเศษเหมือนกัน ก็จะเป็นการช่วยในการกระชับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการเงินของฮ่องกงกับจีนแผ่นดินใหญ่นั่นเองค่ะ เรามาเจาะกันที่ HKEX ตลาดหุ้นฮ่องกงกันบ้างนะคะ ตรงนี้ต้องบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยก็เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจบ้านเขาเลย โดยเขาก็เชื่อมต่อโดยตรงกับตลาดทุนในจีนนะคะ ด้วยโครงการที่ชื่อว่า Connect Scheme นะคะ ที่เขามีมาเนี่ยเกือบ 10 ปีแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเชื่อมกับตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นแล้วก็ขยายผลิตภัณฑ์ไปยังบอนด์ Future Index แล้วก็ล่าสุดเนี่ยครอบคลุมถึง ETF ด้วยนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีสิ่งใหม่ที่เขามีการพัฒนาเพิ่มขึ้นเพื่อเป็นการเพิ่มเสน่ห์ให้กับตลาดหุ้นเขานะคะ มาที่อย่างแรกก็คือว่าเขาจะมีการขยายให้ครอบคลุมถึงกลุ่มอนุพันธ์มากขึ้น เพราะว่าทางฮ่องกงเนี่ยเขาก็มองว่าสำหรับนักลงทุนแล้วเนี่ย product ต่างๆที่มีมันก็ไม่เพียงพอสำหรับการบริหารความเสี่ยงในยุคแบบนี้อีกต่อไปนะคะแล้วก็อย่างที่2เนี่ยคือฮ่องกงเขาพยายามที่จะเพิ่มบทบาทของเงินหยวนค่ะ เพื่อที่จะให้นักลงทุนในแผ่นดินใหญ่เนี่ยสามารถมาเข้าถึงหุ้นในตลาดฮ่องกงด้วยเงินหยวนได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็มองว่าจะช่วยลดต้นทุนแล้วก็ความเสี่ยงจากเรื่องของสกุลเงินด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือเขากำลังพิจารณาว่าจะให้บริษัทจากตะวันออกกลางเนี่ยที่มาที่ฮ่องกงเพื่อจดทะเบียนเนี่ยสามารถเข้าถึงเงินทุนทั้งระหว่างประเทศแล้วก็จีนแผ่นดินใหญ่ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะสำคัญมากที่จะมีส่วนในการเพิ่มสภาพคล่องของหุ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียว และอีกอย่างเนี่ยจะมีผลต่อการประเมิน valuation ด้วยนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าฮ่องกงเนี่ยทำงานหนักในการดึงดูดเงินทุนที่มีคุณภาพมาเพิ่มสภาพคล่องให้กับตลาดหุ้นบ้านเขาไม่น้อยเลยนะคะ เขาก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลาดดั้งเดิมอย่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนี่ยก็ถือว่ายังมีความสำคัญเหมือนกัน แต่อย่างที่เราพูดไปกันตั้งแต่ตอนแรกว่าด้วยความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยฮ่องกงเขาก็เห็นช่องแล้วค่ะว่ามันก็เลยจำเป็นว่ามันจะต้องมีการกระจายความเสี่ยงมาที่เขาเหมือนกันหรือเปล่าจบกันไปกับเรื่องของตลาดทุนนะคะ ต่อมาจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจภาพรวมของฮ่องกงบ้างนะคะ ซึ่งเขาก็มีการคาดการณ์ว่า GDP ของเขาในปีนี้เนี่ยจะโตไม่ต่ำกว่า 3% ค่ะ ซึ่งตัวเลขนี้นะคะ ถ้าฟังก็คือไม่ได้สูงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคือฮ่องกงเนี่ยต้องบอกว่าเขาเพิ่งจะมีการฟื้นตัวหลังจากที่กลับมาเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบได้ไม่นานนะคะ ตอนนี้ก็เร่งกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวกับการดึงดูดธุรกิจเนี่ยให้มาตั้งฐานที่เขาเยอะขึ้นนะคะ ส่วนแผนในระยะสั้นเนี่ยที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญก็คือการท่องเที่ยวการบริโภคภาคเอกชน ส่วนระยะกลางเขาก็มองว่าก็คือบริการทางการเงินแล้วก็เรื่องของนวัตกรรมและเทคโนโลยีนี่แหละค่ะ และในระยะยาวก็จะมาจากการลงทุนมหาศาลในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน ที่บอกเลยว่าไม่ใช่แค่เรื่องของที่ดินที่อยู่อาศัยต่างๆนะคะ แต่เขาเนี่ยใช้วิธีการในการว่าขยายในเรื่องของภาคการคมนาคมขนส่งที่ไปเชื่อมต่อกับ Greater Bay Area นั่นเองค่ะ โดยสรุปแล้วเนี่ยที่เรามาทัวร์ก็สะท้อนให้เห็นถึงคำตอบของคำถามเมื่อต้นคลิปนะคะ ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยฮ่องกงจะกลับมาทวงบัลลังก์ในการเป็นศูนย์กลางทางการเงินชั้นนำและกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งของเอเชียอีกครั้งได้ยังไงนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็น่าจับตาทิศทางของฮ่องกงรวมไปถึงความเป็นไปของเศรษฐกิจเอเชียในระยะต่อไปด้วยนั่นเองค่ะ